ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุผู้สุคนสุหมองสุบอลเนาะ สำหรับวันนี้ครับก็ มาไอ้สวนเนาะครับมาสวน แล้วบัดที่นี่มาพ่ออันนี้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งเงิน หมากกระทกลกครับ หรือว่าเสาวรสเนาะ ล้นเตรียมอยู่พี่น้องมาเบิ่ง โอ้หมากกระทกลกนะเสาวรสนะครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ครับ ต้นมันผมจะปลูกไว้กับขึ้นกับต้นอ่าต้นไม้เนี่ยครับนี่นี่ครับ ใบร่นไปแล้ว เต็มดินเลยพี่น้องนะครับเยอะมากนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับเสาวรสนะครับเสาวรส บ่ได้นี่ครับไอ้ล้อมันลนลนลงมาผมเคยเก็บเอานะครับมันสูงนะครับนี่ เสาวรสเยอะเลยครับ โอ้มาเด้อพี่น้องอ่า ไปกินสมเนาะไปกินสมกินยังไงล่ะนี่เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่นะครับนี่ มืดจังไหม โอ้แดดอยู่นะครับเดี๋ยวย้อนแสงมาหน่อยเนาะ แสบตาครับ มันปลูกไว้ใกล้กับเอ่อสระน้ำนี่ครับนี่ หล่นลงกระเตี้ยมเลยครับผุนลอยไปอยู่ไกลๆพุ่นครับ เนาะเต็มสระน้ำเลย นี่ครับ หล่นลงน้ำครับนี่แบบนี้นะครับพี่น้อง เห็นบ่นั่น พูนไปพุ่นกับมีครับพุ่นนะครับ เกลือมันก็ใหญ่แล้วนะครับนี่เสาวรสนะครับ บ้านเขาเอิ้นหมากกระทกโลกนะครับเนาะ ครับ เก็บครับมันเก็บไปกินสมนะครับ ลองพี่น้องเบิ่งครับปุ่น นะครับพี่น้องหลายบ่ หลายนะครับนี่เนาะโอ้ ครับ กระทกโลกนะครับหรือว่าอ่าเสาวรสนะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับ ครับ หล่นเต็มหินนะครับพี่น้องเอามือนี่สิพาพี่น้องมาเก็บ หมากกระทกโลกเนาะเสาวรสครับ เห็นเราน้ำลายไหลเลยนะครับนี่เปรี้ยวปาก เนี่ย <laughs> เอาครับเอาไปเก็บกันเลยครับ ครับพี่น้อง เก็บแล้วล่ะครับนี่ ได้หลายเติบอยู่นะครับซุ้มโลอยู่น้ำกับโอ้ เอายากนะครับก็เลยเบา เกือบเตรียมตะแกรงรถ แล้วครับนี่มอไซค์ละอ่ะ หลังจากเขาเก็บอ่า สับปะรดมาแล้วครับมากระทกลงมาแล้วเขากะทิมา ให้กินครับพี่น้อง <laughs> กินสมน้ำมันนี่นะครับกินสม เดี๋ยวร้อนนะครับ กะทิเอามาบ่มไว้นะครับนี่ครับในถุงก็เต็มอยู่นะครับง่ายๆอยู่นะครับ เขาก็เฮ็ดกินมาบ่มไว้คืนนึงครับ ให้มันให้มัน ถ้าบ่มไว้เนี่ยมันจะออกรสชาติหวานนิดนึงนะครับ อร่อยนะครับผม เขาก็สิเฮ็ดใส่ ปาดแกะใส่ถ้วยเลยเนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้อง แกะใส่ถ้วยเลยพี่น้อง มันนี่ก็จะไม่ให้กินแบบ แบบบ้านๆเขานี่แหละเนาะครับผม มีมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอยู่เด้ครับเสาวรสเนาะ ก็เป็น สุกแล้วมันจะหวานนะครับสุกแล้วจะหวานนะครับผม นี่ สวัสดีครับพี่น้อง มาโบใหม่มันก็จะเหี่ยวน้อยหนึ่ง <laughs> ครับ นี่ ปาดออกสิแล้วเขาก็แกะนะครับแกะข้างในนะครับ ครับผม หน่วยใหญ่นะครับแค่สองลูกก็ได้หลายแล้วนะครับผม เอาอีกครับเอาอีก เสาวรสมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างครับผม บางคนเพิ่นก็ไปหมักด้วยครับไปหมักนะครับผม ไปหมักเฮ็ดเป็นน้ำอย่างนี้ครับผม นี่ครับผม ครับกับพี่น้องหลังจากนั้นเขา ก็ได้แล้วเนาะครับพี่น้องได้แล้วได้แล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง วันนี้เขาก็ได้เพชรกินกันพี่น้อง นี่ก็คืออันดับแรกคือ พริกครับนี่อุปอะไรมันไหนวะใส่เบิดเลยนะครับพี่น้อง พริกนะครับน้ำปลา อ่าอันนี้ก็ ชูรสครับชูรสครับชูรส น้ำตาลครับนี่น้ำตาลน้ำตาลน้อยนึงครับพี่น้อง น้ำตาล ขาดว่าได้นะครับ ปลาร้าต้มสุกเด้อ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น รสดีครับผม ไปปรุงกันครับพี่น้อง ตับแรกผมจะใส่อย่างคือพริกครับใส่เบิดเลยเนาะครับพริกเนาะก็เผ็ดดอก เอาใส่เบิดเลยเบิดเลยพี่น้องเบิดเลยนานโอ้แดงคือเลยบาดพี่น้องเลย พริกเนาะนี่พี่น้องเห็นชัดบ่ น้ำปลาครับตามด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาสักนิดนึงนี่ อ่าแล้วก็ต่อไปก็ ชูรสน้อยนึงพี่น้องชูรสน้อยนึง เพิ่นว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นว่า อืมไปกินด้วยกันครับวันนี้ อ่า รสดีสักนิดนึงครับรสดีรสดีนะรสดีนิดนึง อันนี้เดียวนี้เดี๋ยวอุ้ยเฮียซ้ำ รสดีครับนี่รสดี รสห้างเนี่ยใส่ได้พี่น้อง <laughs> ขาดไม่ได้ครับ ปลาร้าครับปลาร้านะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่นะครับ ปลาร้าครับหอมห้อยๆปลาร้าครับ น้ำตาลสักหน่อยครับน้ำตาลสักหน่อย นี่ ตาลอย่างน้อยเอ้ยเอ้ามักหวานก็ใส่หวานแต่ว่ามันหวานแล้วล่ะครับ เพราะว่าเอามาบ่มอีกคืนนึงนะครับผม โอ้พี่น้อง โอ้คือแดงจึ้งครึ่งสิบัด <laughs> เฮ้ย มาเด้อพี่น้องเห็นแล้วน้ำลายไหล อืม น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง โอ้ ชิมอย่างไรกันพี่น้องชิมอย่างไรกันโอ้หอมปลาแดกข้างห้วยพี่น้อง อืม อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากแต่ผมต้อง ให้มันมันเปรี้ยวเปรี้ยวเยอะนะครับพี่น้องเนี่ย ผมจะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนี่ โอ้หอมปลาแดกพี่น้องนี่ เห็นไหมพี่น้องโอ้แดงจึ้งครึ่งไปเลย ครับผมเอา โอ้ครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะ เราก็มากินแบบทีนี้พี่น้อง โอ้ มาเด้อครับผม ชิมมันก่อนครับน้ำลายไหล น้ำลายไหลเลยครับ เออ สุดยอดสุดยอด อือ แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก ก่อนอื่นก็ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเนาะกดเลยพี่น้องกดเลย <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้กินหมากกระทกโลกครับพี่น้อง นะ ฝากด้วยนะครับ กดให้แน่ครับพี่น้องกดให้แน่ฝากติดตามนะครับผมฝากกันเด้อครับพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้อง อู้แซ่บดีพี่น้องหอมปลาแดกห่วยห่วย โอ้ โอ้สดคำใหญ่คือยังอื่นเหมือนนะครับมันเอ็มซ่อนพอดีตักขึ้นมานี่ อือหือ บ่ได้บ่ได้ซื้อเลยครับผักกระทบผมปลูกไว้เองครับปลูกอยู่อยู่นาครับ <laughs> อ๋อ อืม โอ้ น้ำลายแตกแตกๆเลยพี่น้องเลยมันแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดเลยครับกดเลยกดเลยกดกดให้แน่กดให้แน่ครับพี่น้อง <laughs> หมากกระทกโลกครับหรือเสาวรสเนาะ จะไม่ให้กินแบบนี้แหละครับ เป็น มีประโยชน์หลายอย่างครับ โอ้พริกแดงจึงครึ่งพี่น้อง กินง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเกษตรไทบ้านนะครับผมวันนี้พามากินเสาวรสครับ คือปลูกไว้แล้วก็เอามาเห็ดให้พี่น้องกินว่า มันกินยังไงกินได้แท้บ่สินะนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม